สวัสดีครับทุกคน ออกกำลังกายกันอีกแล้วนะครับ นี่จะทำท่าแพลงค์ กันนะครับ เริ่มกันเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า ห้าสิบ โอ้ เป็นไงครับ เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อย เหนื่อยที่มันทรมานนี่แหละ ทรมานพุงนี่แหละ
เป็นไงล่ะ สุดยอดเลย เป็นไงครับ ท่าแพลงค์เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยนิดหน่อย
เหนื่อยนิดหน่อย
แค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอเค
เพราะว่านับถึงห้าสิบวิ
เก่งมากครับ
แต่ถ้าทำได้ถึงร้อยวิ สุดยอด
เก่งและ
ถ้าคนทำได้มั่งก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย